การนวดพื้นฐานขาและเปิดประตูลม
ผู้นวดอยู่ในท่านั่งพับเพียบ ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ให้ผู้นวดวางนิ้วหัวแม่มือ ชิดกระดูกสันหน้าแข้ง ใต้ลูกสะบ้าประมาณ สอง นิ้วมือ โดยวางนิ้วหัวแม่มือเฉียง สี่สิบห้า องศากับกระดูกสันหน้าแข้ง เป็นจุดที่หนึ่ง เรียกว่าจุดนาคบาท และกดจุดที่สอง เรียงต่อจากจุดที่หนึ่ง แนวเส้นที่หนึ่ง ให้ผู้นวดวางนิ้วหัวแม่มือคู่ กดต่อจากจุดที่สอง โดยชิดกระดูกสันหน้าแข้ง กดเรียงนิ้วต่อเนื่องกันจนไปถึงข้อเท้า แนวเส้นที่สอง ให้ผู้นวดวางนิ้วหัวแม่มือคู่กัน กดลงบริเวณเหนือหัวเข่าประมาณ สอง นิ้วมือ กดเรียงนิ้วต่อเนื่องกันไปจนถึงหัวตะคาด แนวเส้นที่สาม พลิกมือกลับไป โดยให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างชี้ลง แล้วกดลงบริเวณกล้ามเนื้อสะโพก กดเรียงนิ้วต่อเนื่องกันไป จนถึงบริเวณเหนือหัวเข่าด้านข้างประมาณ สอง นิ้วมือ แนวเส้นที่สี่ เว้นช่วงบริเวณข้อเข่าด้านข้าง แล้ววางนิ้วหัวแม่มือคู่กัน กดลงบริเวณขาท่อนล่างด้านข้าง กดเรียงนิ้วต่อเนื่องกันไปจนถึงตาตุ่มด้านนอก จากนั้นนวดคลายหลังเท้า โดยใช้นิ้วหัวแม่มือ กดลงบริเวณหลังเท้า ให้หัวแม่มือตั้งฉากกับหลังเท้า เมื่อคลายหลังเท้าจุดสุดท้ายเสร็จ ให้จับปลายเท้าผู้ป่วยแบะออก การเปิดประตูลม ผู้นวดอยู่ในท่านั่งคุกเข่าคู่ หันหน้าไปทางศีรษะผู้ป่วย ผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงาย ใช้มือข้างเดียวกับที่นั่งข้างผู้ป่วย โดยให้เอาปลายนิ้วก้อยแตะบริเวณหัวตะคาดเฉียงมือ สี่สิบห้า องศา เมื่อวางตำแหน่งถูกต้องแล้ว ให้ลงน้ำหนักที่บริเวณอุ้งมือ กดลงไป โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วินาที แล้วยกมือขึ้น